วังพญานาคราชคลองแสนแสบ ตำนานอาถรรพ์เป็นเรื่องจริงหรือ คลองแสนแสบที่เห็นอยู่นี้ มีตำนานซ่อนเร้นเกินกว่าคุณจะจินตนาการถึง ภายใต้ผิวน้ำอันมืดมิด มีวังพญานาคราชอันศักดิ์สิทธิ์ แต่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ หลายคนเคยเล่าว่า คลองแห่งนี้มีพลังงานบางอย่างคอยเฝ้ารออยู่ตลอดเวลา ยามค่ำคืน เสียงสะอื้นแผ่วเบา กลิ่นคาวคลุ้มลอยมากับลมเย็นยะเยือกเสมอ บางครั้งเงาตะคุ่มคล้ายมนุษย์ก็โผล่ขึ้นเหนือน้ำ จ้องมองด้วยดวงตาว่างเปล่าไร้ชีวิต ผู้ที่พยายามลบหลู่มักจะถูกลากลงไปสู่ความมืดมิดไร้ทางกลับมาอีกเลย มีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่ง เคยได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาอย่างชัดเจนจากใต้น้ำนั้น ร่างกายเขากลับมา แต่จิตวิญญาณเหมือนถูกบางอย่างพรากไปไม่เหลือชิ้นดี พลังงานลึกลับยังคงวนเวียนคุกคามผู้กล้าที่คิดจะลองดีไม่หยุดหย่อนจนถึงทุกวันนี้ ตำนานอาถรรพ์วังพญานาคราชนี้เป็นเรื่องเล่าหรือความจริงที่รอพิสูจน์กันแน่